คนดีผีคุ้ม คนดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ถึงแม้ว่าคุณจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆก็แล้วแต่เกิดขึ้นในชีวิต แต่ต้องบอกเลยว่าคุณจะผ่านไปได้ อืม คุณจะผ่านไปได้ คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองป้องกันป้องภัย หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าสิ่งที่คุณวาดหวังไว้อะใกล้จะสำเร็จแล้ว อืม เพราะฉะนั้นข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์นี้นะ มันจะเป็นในเรื่องของการที่คุณประสบความสำเร็จหรือผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างง่ายดาย โอ้นะ เหมือนมีคนคอยคุ้มครองป้องกันป้องภัยหรือช่วยเหลือทำให้คุณสามารถผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้นะหลังจากที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกินจะผ่านจะไหวไหมจะผ่านไปได้หรือเปล่าดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณไหวค่ะอืม อย่าสงสัยความสามารถของตัวเองต้องบอกเลยว่าเรื่องที่คุณเจอปัญหาที่คุณเจอมันอาจจะดูหนักหน่วงหรือมันอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่แน่ใจว่าคุณจะผ่านไปได้ไหมคุณจะไหวหรือเปล่าแต่ต้องบอกเลยว่าคุณไหวค่ะโอ้นะ อย่าดูถูกตัวเองอย่าดูถูกความสามารถอย่าดูถูกอย่าอย่าดูถูกเอ้ยอะไรกันเนี่ย <laughs> อย่าดูถูกดวงชะตาของตัวเองโอ้นะ คนดีผีคุ้มคนดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณเป็นคนดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็รักนะเออคนดีมีโอกาสที่จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอตอนนี้คุณไหวคุณจะผ่านไปได้แน่นอนค่ะ คุณคือลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะความดีคุณงามความดีที่คุณสั่งสมมาต้องบอกเลยว่าไม่สูญเปล่าแน่นอนค่ะ คุณจะได้รับการปกปักรักษาคุ้มครองดูแลคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าคุณงามความดีที่คุณสร้างมาจะส่งผลให้คุณน่ะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างแน่นอนเออ และเป้าหมายอะไรหรือสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ต้องบอกเลยใกล้สำเร็จละอ๋อนะ เพราะนั้นช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณจะผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างง่ายดายแล้วคุณจะเซอร์ไพรส์แล้วก็เหลือเชื่อในความเป็นคุณแน่นอนว่าเฮ้ยคุณผ่านมาได้ยังไงโอ้ เพราะนั้นเตรียมตัวปรบมือดังๆให้กับตัวเองที่สามารถผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ในช่วงเวลานี้เลยนะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้หนักหน่วงอยู่เจอปัญหาหนักเจออะไรติดขัดนะชีวิตอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างติดขัดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยเหลือเกินหนักเหลือเกินไม่รู้จะไหวหรือเปล่าแต่ต้องบอกเลยว่าคุณไหวแน่นอนแล้วคุณจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนค่ะเออ ภายในเจ็ดวันนี้คุณผ่านไปได้แบบเหลือเชื่อและต้องบอกเลยว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองป้องกันป้องภัยนะคะหรือเปิดทิศเปิดทางให้คุณนะคะเป็นคนดีอะนะผีคุ้มสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แล้วคุณจะผ่านช่วงเวลาที่มันไม่โอเคหรือปัญหาอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนแล้วจะผ่านได้อย่างรวดเร็วแบบเหลือเชื่อแบบไม่น่าเชื่อแบบเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะโอ้นะ ใครแล้วคำนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ